นี่แหละครับรูหนูที่ผมเหยียบอยู่นี่นะเฮ้ยได้เห็นไหมท่านผู้ชมนี่แหละนกหุ้ม อือโอ้โหนกหุ้มนี่หายากมากนะ และนี่คือ นี่คือ พระเอกของเรานะครับผมพี่ตะวันจะจัดการ เอาข้าวแป้งใส่กับดักเด้งกับบอตะวัน
เด้ง
มือปุดเลยว่ะมือ
หัก
หักเลย
ยุงหักเลย
บอก ก็กดแฮม แฮมลากก่อนไอ้สัส จะขึ้นมา อย่าหันหลังไป อย่าหันหลังไป
เอฟไปเลย
ตอนนี้พี่ก๊อฟ ไม่รู้มาจากไหนนะครับตามรอยเรามาเจอนะครับผมเออได้ว่ะท่านผู้ชมโอ้ยตัวคนใหญ่อะ พบกับช่องแมง โงกสตูดิโอครับท่านผู้ชมก็เป็น intro เปิดช่องผมแบบใหม่เลยนะอ่าโอเควันนี้นะครับผมได้ถือโอกาสดีเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำการนะครับ ต่อ ต่อต่อหนูกันนะครับผมหรือว่าไปดักหนูกันนั่นเองนะครับผมในวันนี้มาดูกันว่าเราจะได้หนูหรือเปล่าไปโอเคงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมว่าได้เวลาที่เราจะได้ลุยกันแล้วนะครับผมไปไปกันเลยดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงอ่าณ สถานที่ที่เราจะมาต่อหนูแล้วนะเป็นป่าข้าวโพดเนาะ อันนี้คือข้าวโพดนะครับที่เราจะเอ่อเอาเป็นอาหารเหยื่อล่อกับดักเนาะกับดักหนูนะและนี่คือ นี่คือ พระเอกของเรานะครับผมในการดัก ดักหนูนะครับผมเป็นตัวเอกเนาะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ตะวัน
กระแตบ
กระแตบ <laughs> อันนี้นี่แตบมือเจ้าของหลายรอบแล้วนะครับผม
กระแตบ
<laughs> เจ้าของได้เจ็บหลายรอบแล้วนะ
ต้องไปข้างล่างก่อน
เอาปะไปข้างล่างกันปะไปพอโมงปะ อ๋อไปพอโมงก่อนก็คือไปดูสถานที่ก่อนนะไปตอนนี้ เดี๋ยวรอรถจอดไปนี่หรอก ลูกรักคงไม่หายนะถ้าหายก็ไม่มีขี่แล้วนะ ไปกันเลยดีกว่าโอ้ชอบติดอ่างมา ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอ้ครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่ตะวันไหนรูหนู
ดูนี่
บอกโอ้นี่อะนี่บอกอืมนี่แหละครับรูหนูที่ผมเหยียบอยู่นี่นะโอ้อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตะวันจัดการเลยแล้วกัน
เออ ไม่ใช่ตรงนี้
คือยังไง เอา
<laughs> ให้ดู
อ๋อให้ดูเฉยๆว่ารูหนูเป็นยังไงใช่ไหม
เฉยๆใช่
โอ้แล้วผมก็ <laughs> ผมก็นึกว่ามันจะต่อตรงนี้นะโอ้ไม่ใช่สงสัยน่าจะเป็นรูเก่าเนาะโอเคไปเดินทางกันต่อโอ้ตอนนี้เราได้ข้าวปังเพิ่ม <laughs> ตะวันโคตรเน็ตเลยเนาะอืมตะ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 เก็บเลยได้เสบียงเพิ่มแล้วเห็นหรอก็มีวะแค่ต้นเลยวะนี่แม่นนะ
เหมือนแล้วกัน
แม่นนะกันเนี่ย
มีน้อยวะเนี่ย
มีน้อยปะเนี่ยแห้งบ่ะไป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 กันต่อเลยดีกว่าโอ้ตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้เราใกล้จะต้องได้ถึงจุดที่เราจะต้องลงไปแล้วนะเป็นทางแบบรกร้างมาก
เนี่ย
เป็นป่าคูป่าเนี่ย <laughs> ดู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 ตามนี่
นี่เนาะ ดูดูหนูกินเนี่ย
นี่น้อยน้อยโอ้นี่บอกเวลาหนูกินมันจะเป็นอี้บอก
นี่เหรอ
โอ้มันจะเงี้ยนี่เลยเนาะ
เออ
คุยหมดนี่เลยเนาะแปลว่าต้องมีหนูกันเนาะ
ใช่
อืมไปตอนนี้เดี๋ยวพี่ตะวัน
นี่ดอ
ไปโอ้นี่บอก
หอยเป็นนี่ดอ
หอยอู้ได้แก่ตะวันเออหอยเข้าไปได้แก่นั่นครับท่านผู้ชมได้เห็นไหมเนี่ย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 นี่เป็นโพรงมันนะนี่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 อุ้ยโพรงมันจริงๆแป๊บนึงเนี่ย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 นี่เป็นโพรงมันโอ้โหเอาตะวันจัดการจัดการจัดการเลยตอนนี้พี่ตะวันโอ้เอานั่นเตอะตอนนี้พี่ตะวันจะจัดการเอาข้าวแป้งใส่กับดักแล้วก็ดูตามนี้นะ
นี่ดอ <laughs>
ใส่ออกมาระวังมันเด้งใส่มือบ่มันมันเด้งยังกับบ่ตะวัน
ใช่ เด็ก
มือปุดเลยว่ะมือ
หัก
หักเลย
นิ้วหักเลย
บ่ขนาดหนูยังตายอะเนาะเลือดยังออกปากออกหูดังอะเดี๋ยวเราจะวางกับดักไว้จุดแรกต้องมัดไว้เถอะบ่อ๋อ โอเค ตอนนี้ได้ละหนึ่งจุด อันนี้เราจะต้องฉีกถุงนะครับ เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน เราต้องอะไรนะ
โอ้มากไว้
มากไว้ อย่างต้องมากไว้ปะ
เดี๋ยวจะจับมาสอบ
<laughs> เดี๋ยวจะจับปลาทอก ปลาทอกก็คือปลาถูกนะครับผม ก็คือไม่ถูกนั่นแหละ
นี่
อืม อืมกับดักเยอะแยะเลย
เยอะ
เละเลย โอ้โห ต้องวางให้หมดนะกับดักเรา กับดักอันที่สอง ต้องพูดเสียงเบาเนาะ
อือฮึ
เบาๆไว้ก่อน
อือฮึ
อืม
แต่ยายเจ็บ
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใส่ไหม แหมทำคลิปอะไรแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ถุงพลาสติกว่ะ มาถุงแล้วบ่
เอาละ
บอกแล้วบ่โอเค โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้กลับขึ้นมายังด้านบนนะ ซึ่งตอนนี้เราจะไปใจหรือว่าไปดูหมายที่น้องตะวันทิ้งไว้ ก็คือดักไว้ก่อนแล้วอะประมาณห้าโมงกว่าแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นกฮูกบ่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนกฮูกด้วยแก เฮ้ยได้เห็นไหมท่านผู้ชมนี่แหละนกฮูก เออ ตะวัน บุกมานี่เลยนี่โอ้ย ติดเหลืองก็บ่ะติดแดงก็บ่ะ โอ้โอ้ยนกฮูกนี่หายากมากนะ โอ้ย นี่ได้ละนี่นกฮูกไม่ด่าแม่เนาะ ไม่ด่าแม่เนาะมันเป็นสัตว์ที่หากิน แต่ก็สงสาร <laughs> แต่ว่ายังว่าเนาะเราหากินเนาะ
เย้ ใส่กระเป๋าเลย
โอเคไป ลุ่มมึงอะ
อ่าลุ่มจอดลุ่มมุนเห็นหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง จอดนี่ละ จอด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 เลยแล้ว
เอาเดี๋ยวอย่าเลี้ยวรถรอ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรา มาอยู่ยังนะ
สถานที่
สถานที่เรียกได้ว่าหลอนมากแต่ผมจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่าเข้าป่าเข้าดงเขาห้ามพูด เดี๋ยวผมจะไปพูดตอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะโอเคไปตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วกัน รถก็อยู่ตรงนั้นละ เขียวขจีรีสอร์ท <laughs> อันนี้เขาซอยข้าวแป้งบ่ ซอยข้าวแป้งไว้
ไม่สอย บ่ได้สอย
ไม่ได้ซอยแต่เนาะไม่ได้ถอกถอกบต่อแต่
แล้วโอ้โอ้วัยรุ่น
ต่อข้อง ดีได้ปะ
มีปอยเนาะไอ้เฮ้ย
ได้ปะ
เด็ก
อันนี้เป็นหมายที่น้องตะวันมาดักไว้ โอ้ไม่กินว่ะตะวัน หมายนี้ยังไม่กินว่ะ อันนี้ดักไว้ตะหมอกห้าโมงแล้วใช่ ไปไปดูกัน อุ้ยแหนมแหนมแหนม อุ้ยฟอนเลยไป ฟอนเลยไป
อุ้ย
อุ้ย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  แหนมเยอะจริงๆทางก็ลำบาก นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เมื่อกี้พื้นที่เต็มผมได้จัดการกล้องผมไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะ เดินทางกลับไปยังด้านนอก แต่ผมจะบอกก่อนนะว่าที่ผมจะพูดถึงก็คือ มันมีลุงท่านหนึ่งครับเขาได้เสียชีวิตก็คือตกน้ำ ขึ้นอืดอยู่สามวันแล้วก็เขาชอบเดินทางมาแถวนี้เลยแล้วก็สถานที่ที่เขาตายก็เป็นแอ่งน้ำใกล้ๆตรงนี้ ผมก็เลยไม่อยากจะ พูดถึงเนาะโอเคก็พอเฮ้ย ตอนตอนตอน ตอน ก็ก็แฮม แฮมละก่อนไอ้สัส ตอน ตอนแฮมหันหลัง แฮมหันหลัง
เสียบตา
ไอ้สัส
จัด
ไอ้ตอนเคี้ยวกุญแจ ที่ในกระเป๋ารถแทนเร็วๆ เร็วๆเออ
กูบอกน้อยก็
มาจ้อยแฮมหู มึงใส่ผิดด้าน เอออ่ะอาจารย์ขึ้นมา
อ๋อ
อย่าหันหลังไป อย่าหันหลังไปมีดมึงอะเอาใส่
เอออ๋อ
โอ้
เทไปเลย
โอ้ท่านผู้ชมดูครับบรรยากาศยามเช้า เป็นสถานที่ที่เมื่อคืนเรามาดักหนูเป็นที่แรกนะนี่ก็รถจอดไว้ตรงนี้เมื่อคืนเนาะโอเคไปตอนนี้เราจะลงไปกันข้างล่างไปเพื่อไปดูกับดักของเราว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะผมขอลุ้นเลยนะครับว่ากับดักของเรา ต้องมีสักอันแหละ <laughs> มั้งนะ
รู้นะ
<laughs> นี่พี่ก๊อฟ ไม่รู้มาจากไหนนะครับตามรอยเรามาเจอนะครับผม
น้ำมันรถนี่กะ
หูดังดีปะ รางรถไฟ
สองตะกวดรถน้ำนี่กะ
อืมไป โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราลุยกันเลย หมายแรกหมายแรก
บ่ได้จ้ะ
นี่เหรอ
มาได้ปะ
นี่เหรอเนี่ยหอยหนูตัวเนี่ย
เรียบร้อย
ได้ปะ
หนูน้อย
หนูน้อยปะได้ปะเออได้ว่ะท่านผู้ชม ได้แล้วเว้ยโอ้ได้หนูน้อยได้หนูน้อยว่ะไปดูกองไวตามิวกันเหรอ และตาซอยและตาเซยเนี่ย เอาได้ปะ โอ้ยย่อยเป็นหอยงูเหลี่ยมเข้าโอ้ได้ว่ะตัวน้อยมาไอ้ตัว
เรียบร้อย ง่ายจ้ะ
ย่อยปะตัวย่อยปะ
นี่จ้ะ
โอ้ยตัวย่อยว่ะนะพ่อเนาะ ได้ปะยอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตัวคนใหญ่อ่ะโอ้โห
หนูฟุก
เอาเอาถ้าหนูบ้านเหรอ
เสร็จ
<laughs> นี่แหละถึงมากินหนูแต่ชอบพ่อเขาเซาะเนี่ย
หนูฟุกตรงนั้นหน่อยเนาะ
อืม
หนูบ้านนี้ขาวตองขาว
หนูบ้านนายคนหนึ่งแน่มากิน
ที่หลังแล้วเขาเนี่ย
สี่
หลังหนึ่ง
ยี่หรอว่าเว้ยนะวะ
อยู่ตรงเนี้ย
เสือกมาแดกแฮมเฮีย
บ่กินบ่
มากิน มันไปติดอันปุ่น
บ่อืมมันน่าจะไปกินบนไปโอเค อืมหลันแตบละเอาข้าวปั้งมาตัวนะเสียดายข้าวปั้ง โอ้ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราได้หนูประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะกับดักที่ห้าอันที่ห้านะคือมันไม่กินนะครับผมไปตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วไปใจอ่ากับดักหนูอีกที่หนึ่งนะครับผมดูกันว่าจะได้หรือเปล่าที่ผมหนีผีเมื่อคืนนะโอเคไป <laughs> โอเคไปไปกันเลยดีกว่า
ดูกันเฮ้
ไป
ผีจะ
แฮมควันไว้ควันตกไปเลยเข้าไปติดเข้าไปตอกเลย เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงรัก เป็นเจ้าชาย เนี่ยเนี่ยขี้อ้วนวุ่นเหรอ
ได้ป่ะ ไม่ได้ป่ะ
นี่นะมอนวะ เดี๋ยวมอนปุ๊ดหาสอบวะ โอ้ เตะกันเนี่ย
ปูดแห่ป่ะ
เออ
อย่างแรกไปกินแล้วเนาะ
รอไปตายเลย
เข้าไปไปได้ท่านผู้ชมมันแคบ
เออ
นี่ละมันจะก็คำว่าพังพรนะ
ฮะพังพรบ่อยก็
เจอกูเดี๋ยวก่อน
เจอกู
นี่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 ตังลงนี่เป็นโบ้เลยเนี่ยฉันเนี่ย
บ่
ไว้หนูเนี่ย
ไหน
นี่เหรอ ลงลงเรื่องเรื่องแมปเนี่ย
อืมไม่ได้สักอันเลยตัดบางเนี่ย <laughs> ยังไงไม่ได้เลยหมายนี้อุ้ยดีนะเมื่อคืนเราไปดักเนาะตรงนู้นเนาะโอ้เราได้อยู่ ก็ไม่ต้องมาแล้วนะหมายเนี้ยเมื่อคืนนี้วิ่งกันขี้เล็ดเลยเนาะ <laughs> ไปโอ้อันนี้งูอย่างบ้าไอ้ตะวัน งูเหลี่ยมก็บะ เนี่ย
ของพรจ้ะ
พังพรมันอยู่ในหูอะ
อยู่กะ
บ่
รู้จักของพร
หูกะที่สู้กับงูเห่ามันดอก โอเคไปท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วก็เราจะไปบ้านน้องตะวันเพื่อจะไป เอาหนูมาไซส์เอาออกจากกับดักนะเพราะว่าตอนนี้หนูมันอยู่ในกับดักอยู่ยังไม่ได้เอาออกเนาะไปโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป บ้านน้องตะวันกันเลยดีกว่าไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านตะวันนะครับผมนี่นะครับนี่เป็นพ่อตะวันเนาะก็เดี๋ยวจะทำการนะครับเอาหนูออกจากกับดักของเรากันนะครับผม
อืม
โอ้โห
สบาย
นี่ตัวเล็ก แข็งละแปลว่าต้องตายมาหลายชั่วโมงละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไปดู
ตัวนี้ย่อยหรือเปิ้ลหน่อยอ่ะ
เออตัวมึงอีมึงอีเตอไอ้พวกแก่งขั้วหน่อยกันนั่นน่ะ
ตัวเนี้ยมันเป็นเอก
นี่ก็ได้คาบหนึ่งแล้วกันเนี่ย
ตัวใหญ่มันไปดักเองก็ตัวนั้นมันไปดักก่อนเนี่ย
เนี่ย
มันไปติดไอ้เหี้ยหลังเหี้ย อืมเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวแอบไปใหม่ต่อพี่
ตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้ของเราในคลิป อี พี นี้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม นี่นะครับใหญ่จริงๆเรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลย ดู ตัวนี้มันยังน้อยอยู่นี่ครับผม ก็อย่าด่าแม่กันนะมันเป็นของกินนะครับผมก็ใครไม่กินก็แล้วแต่มึงนะครับผมไม่ได้ขอให้มึงมากินนะครับผม
อร่อย
โอเควันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกด
ร้อย
กด
ร้อย
กดอะไรอย่างไรมากดแชร์
กดไลค์
กดแชร์กดติดตามในช่องแมง
งก
สตูดิโอนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อี พี นี้ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับเนาะ อี พี หน้าถ้าเกิดว่าชอบก็ กดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์เราจะไปดักหนูเนาะโอเคไป